สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับพบกับอสติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเกม Way of Green Lane นั่นเองนะ วันนี้นะคะซอนะพกทุนมาที่ 37,000 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 200 เลยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะพกทุนมาเยอะหน่อยเนาะก็อยากจะแบบลอง bet แบบเยอะๆดูบ้างนะคะ ก็คือ bet 200 ไปเลยนะคะ แล้วก็ซื้อ future นะคะ 15,000 บาทนั่นเองนะทุกคน เรามาลุ้นกันนะคะว่า bet เยอะๆแบบนี้นะคะ เกมใน PG ของเราเนี่ยจะแตกดีหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ได้หมุนมาทั้งหมด 12 รอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณนะเพิ่มทีละคูณ 2 นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังเบาๆอยู่นะคะ แตกเรื่อยๆนะคะ ได้มา 160 ค่ะ ไปกันต่อนะคะ เหลืออีก 10 รอบได้มาอีก 240 ได้หมุนฟรีเพิ่มมาอีก 1 รอบนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะได้มาแค่ 400 บาท ขาดอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราลงทุนไปหมื่นเลยนะทุกคน bet 200 นะคะ ซื้อ future ไป 15,000 บาท เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยนะคะว่าจะพังไหมหรือจะปังนั่นเองนะคะ ก็ขอให้มันปังละกันนะทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะค่อนข้างเงียบเลยนะคะ เหลืออีก 4 รอบเท่านั้นนะ 4 รอบเท่านั้นนะจะได้หรือเปล่า มา ขอให้ได้ขอให้โดนนะสำหรับรอบนี้ ครั้งแรกนะคะ ก็คือได้แค่ 450 หรอไม่ได้ไหมแม่ จะไม่ถึงหมื่นเลยหรอ ก็ไม่ได้ป้าแม่นะคะทุกคน เหลืออีก 1 รอบค่ะ ได้ free spin เพิ่มมาอีกนะคะ ไปกันต่อค่ะ อีกรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนค่ะ เราเพิ่งได้มาแค่ 1,000 เองนะคะ ตอนนี้แตกมาอีก 180 ค่ะ แล้วก็ได้มาอีก 3,900 วายมา 2 ตัวนะคะ แตกไป 6,200 เริ่มมารัวๆแล้วนะคะสำหรับรอบสุดท้ายนะทุกคนค่ะ แล้วทำให้เรานะคะได้ทุนคืนนะ แล้วก็ได้กำไรด้วยนะคะสำหรับรอบนี้นะ ตอนแรกคิดว่าจะกินเกลือแล้วนะทุกคนค่ะ แต่ว่าก็โชคดีนะ โชคดียังเป็นของเราค่ะ เราได้หมุนไปทั้งหมด 16 รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมาทั้งหมด 20,390 นั่นเองนะคะ ก็เท่ากับกำไรของเรานะคะ ประมาณ 5,000 บาทนะทุกคนก็ยังโชคดีนะคะที่ว่ารอบสุดท้ายนะคะ แตกรัวๆแล้วก็ แตกสวยๆเลยนะ แตกใหญ่แตกแจกเต็มเลยนะทุกคน โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะ รอบต่อไปนะคะ รอบนี้ก็ bet เท่าเดิมนะ ซื้อ future เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ได้หมุนมา 11 รอบนะคะ แต่ว่าตัวคูณนะคะ รอบนี้ได้คูณ 3 นั่นเองนะ รอบนี้นะคะ ก็ได้คูณเยอะ คูณเพิ่มเยอะหน่อยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้จะแตกดีเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะคะ รอบที่แล้วก็ เกือบจะไม่รอดนะคะ แต่ก็ผ่านพ้นมันมาด้วยดีนะทุกคน ก็ เนี่ยแหละค่ะ รอบที่2นะคะ มาลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ มาได้มาอีก 2,400 ค่ะ วายมานะคะ แตกไหม แตกนะจ๊ะ ได้ไป 5,200 ไม่ธรรมดานะทุกคนค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะ ได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเหลืออีก 8 รอบนะทุกคนค่ะ เรามาลุ้นเลยนะคะว่าอีก 8 รอบนี้นะคะ จะได้ ไปเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ เป็นระดับเมกะนะ free spin ค่ะ 1 รอบนะคะ ได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนค่ะ แล้วก็ได้กำไรด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีเนาะ เพราะว่าเหลืออีก 7 รอบนะคะ แตกรัวๆ แตกปังๆเลยนะคะ รอบนี้มาเร็วมาก รอบนี้มาเร็วมากเลยนะทุกคนค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ตัวคูณปาไป 31 แล้วนะคะ ก็ไม่ธรรมดาอยู่นะ ก็คือแบบว่าตัวคูณเยอะแล้วนะสำหรับรอบนี้ เหลืออีก 5 รอบค่ะ มาอีกไหม วายมานะคะ ได้ไปอีก 7,750 แล้วก็มาอีก 680 ค่ะ เหลืออีก 4 รอบสุดท้ายนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ทุนก็ได้คืนแล้วนะคะ กำไรนะจะเท่าทุนแล้วนะทุกคนค่ะ ปังไม่ไหวนะคะสำหรับรอบนี้นะ ไม่รู้จะแตกดีอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เหลืออีก1รอบ รอบสุดท้ายแล้วแหละ ได้มาอีกไหม ได้มาอีก 1,400 ค่ะ ตัวคูณปาไปถึงคูณ 40 เลยนะ สำหรับรอบนี้เนาะ ได้หมุนไปแค่ 14 รอบเท่านั้นเองนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา 3,500 30,000 ดิ 35,180 บาทนั่นเองนะ โอ้โห รอบนี้นะ กำไรแบบ 15,000 เลยอะทุกคน ก็คือจุกไม่ไหวนะสำหรับกำไรรอบนี้นะคะ โอเคค่ะ รอบต่อไปนะคะ ก็เท่าเดิมเลย bet เหมือนเดิม ซื้อ future เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ จะเล่นรอบนี้นะคะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะคะจะแตกดีไหมนะคะ ตอนแรกก็ลุ้นนะคะว่ารอบที่2จะดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่าก็เปิดมาได้สวยนะคะ แล้วก็ไหลยาวๆเรื่อยๆเลยนะคะ จนแบบว่ากำไรเกือบเท่าทุนแล้วนะ ก็น่าจะเท่าแหละเท่าทุนแล้วแหละนะคะ ก็ปังไม่ไหวนะคะ รอบนี้นะคะลุ้นเลยนะคะว่าจะได้ไปเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะ รอบนี้นะคะวายมาค่ะ แตกไป 7,900 มาอีกไหม มาอีกนะคะ ได้ไปอีก 1,900 ได้ฟรีสปินเพิ่มนะคะ มาอีก1รอบค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีก7รอบนะคะ ได้มาอีก 14,000 ค่ะ จะได้ไหมนะคะสำหรับรอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ตัวคูณนะคะ ก็เพิ่มเป็นคูณ 22 แล้ว เหลืออีก 6 รอบ อีก 5 รอบค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนค่ะ ทุนมาแล้วนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นกำไรนะคะสำหรับอีก 5 รอบค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราเหลืออีก 4 รอบสุดท้ายนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลยนะคะ ว่าเราจะได้กำไรไปเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณปาไปแล้วนะคะ คูณ 31 นั่นเองนะ เหลืออีก 1 รอบค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน ได้ไปอีก 4,900 นะคะ ได้เงินรางวัลรวมนะคะ มา 4,900 นะคะ ทุกคนค่ะ รอบนี้นะคะ เราได้หมุนไปทั้งหมด 10 รอบเนาะ แล้วก็ได้เงินรางวัลรวมมา 25,000 บาทนั่นเองนะคะ เท่ากับรอบนี้นะคะ เราน่าจะได้ทุนคืนประมาณ ได้กำไรประมาณ 10,000 นะทุกคน ก็ถือว่ารวมๆแล้วนะคะ 3 รอบนะคะ ก็คือได้กำไรแบบจุกๆทุกรอบเลยนะคะสำหรับเกมเลนวันนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะอาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ